เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน เวลาหาเงินนั้นแสนยาก แต่ใช้จ่ายออกอย่างง่ายดาย เรื่องของการงานช่วงนี้ถือว่าการงานของคุณดี มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นทำงานใหม่ๆ หรือสิ่งที่คุณตั้งใจมานานแล้ว แต่ยังไม่ได้ทำ เพราะถ้าเริ่มต้นลงมือทำก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักถือว่าเป็นคู่แท้ของกันและกัน เพราะต่างคนต่างช่วยเหลือในทุกๆด้านของชีวิต ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้พบกับคนธรรมดาที่ไม่ธรรมดาในช่วงนี้ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์หมดเงินไปกับการซื้อความมั่นคงให้กับครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่อยู่อาศัย ยานพาหนะ เรื่องของการงาน มีเกณฑ์ทำงานควบคู่มากกว่าหนึ่งงาน แม้ว่าจะเหนื่อยหน่อย แต่ก็จะประสบความสำเร็จในอนาคตเรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ เมื่ออยู่ด้วยกันแล้ว ต่างคนต่างส่งเสริมกันและกันในทุกๆด้านของชีวิต ส่วนคนโสด มีเกณฑ์ได้พบรักกับคนใกล้ตัว ทั้งๆที่รู้จักกันมานาน แต่เพิ่งมารู้สึกรักก็ช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์หมดเงินไปกับภาษีสังคม หรือการพบปะสมาคมกับเพื่อนๆ แต่ไม่ใช่เงินมากมายอะไร เรื่องของการงาน มีเกณฑ์เกิดการเปลี่ยนแปลง พลิกผันจากร้ายกลายเป็นดี ปัญหาที่มีก็จะมีทางออกในไม่ช้า เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ต่างคนต่างรักกัน เป็นทั้งเพื่อน และคู่ชีวิตให้กันและกันในทุกๆเรื่อง ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักแท้กับคนที่มีความแตกต่างจากคุณมาก สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ แถมมีแนวโน้มที่จะได้สินทรัพย์ ชิ้นใหญ่ๆเข้ามาในไม่ช้า เรื่องของการงาน ช่วงนี้การงานของคุณค่อนข้างวุ่นวาย แถมมีงานเข้ามารัวๆ แต่สิ่งที่คุณรับผิดชอบก็จะประสบความสำเร็จในไม่ช้า เรื่องของความรัก สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักมั่นคงแข็งแรงมาก ต่างคนต่างเข้าใจกันดี ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักครั้งใหม่ แต่อย่าใจร้อน เพราะความรักครั้งนี้จะค่อยเป็นค่อยๆไป สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน ขอให้คุณเตรียมเงินสำรองไว้ เพราะช่วงนี้จะมีเกณฑ์จ่ายเงินมาก เรื่องของการงาน ความก้าวหน้าของคุณก็จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยมาก แต่สุดท้ายแล้วก็จะประสบความสำเร็จมากเช่นเดียวกัน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักมั่นคงแข็งแรงมากขึ้น เมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมา ส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบรักแบบงงๆ กับคนที่คุณคาดไม่ถึงมาก่อน สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์หมดเงินไปกับการปรับปรุงซ่อมแซมทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้าน เรื่องรถ เรื่องของการงานชีวิตของคุณวุ่นวายอยู่กับคนหมู่มาก และอาจจะมีปัญหาในการติดต่อเรื่องงานประสานงานกันบ้างเล็กน้อย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ต่างคนต่างช่วยเหลือกันและกันในการทำงานเพื่อสร้างอนาคตให้กับครอบครัว ส่วนคนโสดอยู่ในสภาวะโสดเรื้อรัง และคงยังเป็นแบบนี้ไปอีกนานสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงิน ตอนนี้สภาวะทางการเงินของคุณเริ่มดีขึ้น เมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมาเรื่องของการงานหากทำงานร่วมกับคนหมู่มาก แม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อย แต่โดยภาพรวมแล้วก็ได้รับความร่วมมือที่ดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักยังมั่นคงแข็งแรง และยังรักกันเหมือนวันวานที่ผ่านมา ส่วนคนโสด มีโอกาสมีคนเข้ามารักมาชอบ แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะยอมเปิดใจหรือเปล่า ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ